เอา
กินสตรอเบอรี่ค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ หยิบหนึ่งอันค่ะวาวา
งาม
ไอ้โอ้ยกินทั้งคำเลยเหรอ ค่อยๆกินสิ เปรี้ยวไหม ไออันเดียวทีละอัน <laughs> เลือกอันใหม่ด้วย ไอ้อ้วน
ยามือ
เปรี้ยวเหรอลูก <laughs>
วิค่ะ
กินทีละอันไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวติดคอ ค่อยๆกินค่ะ กินสตรอเบอรี่ กินสตรอเบอรี่เปรี้ยวแน่ๆเลยดูมันทำหน้า เป็นยังไงอะอร่อยไหมอะ อร่อยไหมคะ ไม่หยิบทิชชู่เตรียมไว้ก่อนเลย กล้องชัดไหมทุกคน บอกหน่อยสิ
อาวาวา
ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์อุ้ย ไม่เห็นคอมเมนต์เลย อ่ะ มาแล้วคอมเมนต์ กล้องชัดไหมคะ ถามหน่อย ชัดค่ะ ครู ครูตอยนะคะ
ไออีไออี
เอาอีกเหรอคะ อ่า นี่นี่นี่ซนแล้ว ไอ้สวย
ยายายา
เอาอีกไหมคะ
ไออี
เอาอีก ไหนแบมือมาซิกินหมดหรือยัง แบมือซิ ไหนอ้าปากซิหมดหรือยังคะ อ่า ไหนอ้าปากซิคะอัญญา <laughs> ไม่ยอมอาแสดงว่ายังไม่หมด <laughs> อ่ะอ้าปากก่อนชิหมดยัง
เอาครับ
โอ้โห แก้ม โอเค <laughs> ดูทำหน้า อุ๊ย อุ๊ย
เบบี้
บอแบแล้วนะ หมดแล้วนะคะ
ทำไง
ทำไงอ่ะ พอแล้วเนาะ โอเคไหมอ่ะ
ดักกัน
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ยำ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 
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆนะ
ยำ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 
ใกล้จะสิบโมง คนที่มาดูเราแสดงว่า ไม่ได้ทำงานใช่ไหม หรือว่าทำแหละแอบดูด้วย
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
หรือว่าแอบดูแบบไม่เปิดเสียง เพราะว่าเปิดเสียงไม่ได้เดี๋ยวคนเห็นว่าแอบดู